สี่ สันดานเศรษฐีที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่สามารถเก็บเงินไว้ในพอร์ตเกษียณของเราได้นะครับ แสดงว่าเราจะต้องทำงานจนวันตาย ผมไม่ได้บอกว่าการทำงานมันไม่ดี แต่ลองคิดถึงแล้วกัน สมมุติว่าเราเนี่ยมีอาชีพเป็น ข้าราชการ เราจะทำงานจนถึงอายุแค่ หกสิบ เท่านั้น แล้วหลัง หกสิบ เนี่ยเราจะใช้เงินบำนาญหรือเงินบำเหน็จเราก้อนเล็กๆเนี่ยไปจนวันตาย มีการวิจัยเรียบร้อยแล้วนะ เขาพบว่าส่วนใหญ่แล้วเงินเกษียณ ไม่พอใช้ เพราะว่าเงินเกษียณ สามหมื่น บาทตอนนี้ พอใช้สำหรับคนที่เกษียณตอนนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะตอนเกษียณ สามหมื่น บาทมันอาจจะเป็นอีก สามสิบ ปีข้างหน้า ซึ่งเงินเกษียณตอนนั้นถ้า สามหมื่น บาทมันจะไม่พอใช้แล้ว ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเลยบอกว่าเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในอเมริกาที่ได้รับเงินบำนาญ เงินไม่พอใช้ที่จะจ่ายค่ากิน ค่าอยู่ ค่าบ้าน ค่าทุกอย่างนะครับ ตามพื้นฐานของแต่ละคน ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้สำคัญมาก ไม่ต้องเก่งเรื่องการลงทุนก็ได้ แต่ขอว่าเก็บเงินให้ได้ก่อน เก็บเงินเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท ต่อวัน เก็บเงินให้ได้ก่อน เพราะว่าจากหนังสือ The Psychology of Money และหนังสือที่ T. Harv Eker เขียน เขียนในทำนองเดียวกันเลยว่า ถ้าเราเก็บเงินไม่ได้ มันเป็นจากนิสัย ไม่ได้เป็นจากรายได้ เพราะว่าเขาพบว่าจริงๆแล้วทุกคนมีศักยภาพที่จะเก็บวันละ หนึ่ง บาท ทุกคนบนโลกใบนี้ ถ้ามีรายได้ขั้นต่ำวันละ สามร้อย ถ้าหัก หนึ่ง บาท เงินจะหายไปแค่ หนึ่ง บาทใน สามร้อย บาท เหมือนเราทำเงินหาย หนึ่ง บาทต่อวัน แล้วใส่กระปุกไว้ กลายเป็นเงินเก็บ ดังนั้นใครก็ตามที่ไม่มีเงินเก็บเลย แม้แต่เพียงวันละ หนึ่ง บาท แสดงว่าเป็นจากนิสัย ไม่ได้เป็นจากรายได้ ถ้าเราเก็บเงินไม่ได้ ความมั่งคั่งไม่ได้อยู่กับเรา เราไม่สามารถรักษาความมั่งคั่งของเราก็คือต่อให้แก่ไปนะ หาเงินเยอะ เราก็จะใช้เงินเกินตัว ข้อที่สอง ผมให้ไว้คร่าวๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขนี้ เวลาผมจะซื้ออะไรที่เป็นของใหญ่เช่น บ้านรถ ตั้งแต่สมัยผมเริ่มทำงานเมื่อประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว ผมจะมีค่าใช้จ่ายไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สมมุติว่าเรามีรายได้อยู่ หนึ่งร้อย บาท ห้าสิบ บาท เราสามารถเอาไปใช้สำหรับค่าใช้จ่าย คิดง่ายๆแบบนี้จะได้ไม่ต้องใช้หลักการมาก อีก ห้าสิบ บาทเนี่ย ผมจะแบ่งเป็น พี พี อี P ตัวแรกของผมก็คือ พอร์ต ดังนั้นใน ห้าสิบ บาทของผมเนี่ย ผมอาจจะแบ่ง หนึ่ง บาทก็ได้ อันที่สองคือ Play Play ก็คือเป็นเงินที่เราสามารถใช้ได้ แต่ผมจะใช้เมื่อหมดสิ้นเดือนเท่านั้น หมายความว่าพอหมดสิ้นเดือนนี้แล้วอ่ะเรามีกระเป๋าเพลเหลือ เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเราสามารถใช้ได้จนหมด เพราะเราออมแล้วนะ อย่าลืมนะสามคือ emergency emergency คือฉุกเฉิน อันนี้ทำไมต้องเก็บไว้ เพราะผมยกตัวอย่าง อยู่ดีๆ ช่วงโควิด เราจำเป็นต้องจ่ายเงินพนักงาน เราจำเป็นต้องจ่ายเงินแม่บ้าน แต่รัฐบาลบอกว่าห้ามเปิดคลินิก หมายความว่าผมมีค่าแม่บ้านของคลินิก มีค่าพนักงานของคลินิก ดังนั้นเงิน emergency มันเลยเป็นเงินที่เก็บไว้ยามเกิดสภาวะที่ไม่คาดฝัน ในร้อยบาทเนี่ยผมจะมีเงินเก็บฉุกเฉินอยู่สิบบาทอยู่แล้ว แล้วผมจะเก็บมันไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เก็บเงินนะเพื่อนๆ ผลสุดท้ายเนี่ยต่อให้เจอวิกฤตใหญ่หรือเล็ก เราเจ็บตัวตลอด เพราะเราไม่มีเงินฉุกเฉิน ดังนั้นเงินฉุกเฉินนะครับ ควรจะต้องมีเก็บไว้ ข้อที่สามเนี่ยสำคัญมากเลยคือเข้าใจตัวเองให้ได้ หลายคนบอกว่าฉันจะต้องร่ำรวยมหาศาล ผมบอกว่าไม่ผิดอะไรที่เราจะมีความฝัน ผมใช้เวลาสร้างพอร์ตเนี้ยประมาณสิบปี ตอนที่ผมมีพอร์ตจากหนึ่งล้านบาทนะ ไปเป็นสิบล้านบาท ผมได้เที่ยวต่างประเทศแล้ว แต่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าผมขยายพอร์ตจากสิบล้านบาท กลายเป็นสามสิบล้านบาท ไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขมากขึ้น ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เชื่อหนังสือทุกเล่ม และผมก็ไม่ได้เชื่องานใหญ่ทุกเล่ม เพราะบางเรื่องเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลคือแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมก็เลยสงสัยว่าไลฟ์สไตล์ของผมเนี่ยมันเหมาะกับการมีพอร์ตหรือเงินเก็บเนี่ยเท่าไหร่ ผมสร้างพอร์ตจนกระทั่งอันแรกคือถึงสิบล้าน ผมรู้เลยว่าตอนที่ผมมีพอร์ตสิบล้าน ผมสารภาพเพื่อนๆเลยว่าชีวิตผมเนี่ยจากไม่เคยเที่ยวต่างประเทศ ผมอยากเที่ยวต่างประเทศ ปีละ สามถึงสี่ ครั้ง พอวันที่ผมสร้างพอร์ตขึ้นมาเป็น สามสิบ ล้าน ผมบอกได้เลยว่าผมไม่ได้อยากเที่ยวหรูขึ้น ไม่เลยนะ ไม่ได้อยากเที่ยวหรูขึ้น ผมสังเกตเห็นได้ว่าตัวผมก็อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นเหมือนเดิม เรื่องนี้นะครับ The Psychology of Money T. Harv Eker หนังสือเกี่ยวกับการเงินและความร่ำรวยทั่วโลกพูดคล้ายๆกัน แต่ละคนมีความพึงพอใจต่างกัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่เอาเงินไปซื้อของที่แบบเศรษฐีเขามีกัน เพราะผมบอกเพื่อนๆเลยว่าการรู้จักตัวเอง มันจะทำให้เพื่อนๆรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงจุดหนึ่งมันไม่ได้ทำให้ความสุขเราเพิ่มขึ้น ถ้ามันไม่ได้ทำให้ความสุขเราเพิ่มขึ้น ชีวิตหลังจากเหลืออยู่ ผมเลยมานั่งสอนแบบนี้ไงเพื่อนๆ เพราะผมรู้ว่าการสอนแบบนี้ทำให้ความสุขผมเพิ่มขึ้น โดยที่ไม่ต้องใช้เงิน ผลสุดท้ายความมั่งคั่งของแต่ละคนไม่เท่ากัน ดังนั้นข้อสามคือเข้าใจตัวเองแล้วอย่าเปรียบเทียบกับคนอื่นเด็ดขาด นี่คีย์แพงมากนะครับ ข้อที่สี่ สี่นี้สำคัญมาก เพราะหลายคนบอกว่า เรา ยังจนอยู่เลยเรายังไม่มีเงินเก็บเลย เราจะสร้างสิ่งดีกับโลกนี้ได้ยังไงผมบอกว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะแบ่งปันจากปัจจุบันไม่ใช่จากอนาคตนะสิ่งหนึ่งที่ผมถูกสอนมาแล้วผมเห็นด้วยมากๆกับเรื่องนี้ก็คือพรุ่งนี้ไม่มีจริง ผมเป็นหมอมาสิบห้าปีผมเห็นคนไข้ที่ตาย แบบไม่รู้ตัวเยอะมากที่ผมเล่าเรื่องนี้ไม่ได้บอกว่าให้เรากังวลกับอนาคตนะแต่ผมอยากจะให้มองกลับมาว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็ มีชีวิตอยู่แค่วันนี้แหละเนี่ยทุกคนกำลังนั่งอยู่ต่อหน้าผมเนี่ยทุกคนกำลังมีชีวิตอยู่แค่ตอนนี้เท่านั้น พรุ่งนี้อาจจะไม่มีจริงสำหรับเราก็ได้ดังนั้นผลสุดท้ายสิ่งที่เราสามารถทำได้คือเราแค่ทำวันนี้ ให้มีความสุขไปพร้อมกับทำเป้าหมายของเราข้อสี่คือการเรียนรู้ที่จะแบ่งปันวันนี้เลย ไม่รู้หรอกว่าทำไมวันนี้เราถึง เลือกที่จะแบ่งปันนะครับไม่รู้นะว่าจริงๆทำไมวันนี้เราถึงจะต้องแบ่งปันผมก็เลยมาสรุปให้ฟังว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบ่งปันผมเคยถามอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังษีว่าทำไม เราถึงต้องแบ่งปันด้วยผมเลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าการแบ่งปัน คือการเติมเต็ม โดยที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเงินในกระเป๋า การแบ่งปันคือการที่เราเติมเต็ม ตัวเองนะและเติมเต็มผู้อื่นโดยที่ไม่สัมพันธ์กับเงินในกระเป๋า การแบ่งปันเช่นทุกคนออกกำลังกายจนหุ่นดีเวลาเดินไปที่ทำงาน คนเห็นมีความสุขคนเห็นยิ้มเวลาที่เรา พูดจาเพราะๆในครอบครัวกับสามีภรรยากับลูกเราเป็นการเติมเต็มความสุขโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินในกระเป๋าดังนั้นผมกับอาจารย์บัณฑิตเราเห็นตรงกันว่า จริงๆการที่เราจะแบ่งปันไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องมาต้องไลฟ์สอนแบบนี้ไม่ต้องก็ได้ครับแค่ทุกคนทำตัวเองให้มีความสุขทุกคนแค่มีความสุขพอแล้วบางคนบอกว่าเออฉันจะต้องรวยขึ้นฉันจะได้มีความสุขมากขึ้นเพื่อนๆไปรวยขึ้นเลยครับแล้วมีความสุขมากขึ้นตามสิ่งที่รวย แล้วก็เอามาแบ่งปันความรู้คนอื่นว่าทำยังไงถึงจะรวยแบบที่คุณทำอ่ะบางคนบอกว่าฉันมีความสุขกับการเขียนหนังสือจงไปเขียนหนังสือแล้วเอามาเล่าให้คนอื่นฟังว่า ทำยังไงถึงจะเขียนหนังสือได้ อย่างมีความสุขถ้าใครก็ตามชอบออกกำลังกายจงไปออกกำลังกายจนหุ่นดีแล้วมีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วมาบอกคนอื่นว่าออกกำลังกายยังไงให้หุ่นดีและมีความสุขถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากขึ้น ทุกคนจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสุขในวินาทีนี้ในปัจจุบันนี้ไปส่วนจะรวยขึ้นหรือเปล่าก็เก็บเงินไปครับวันละหนึ่งบาทอย่างนั้นทำเงินหายหนึ่งบาทแล้วความร่ำรวยจะอยู่กับคนตลอดชีวิตทำเงินหายใส่กระปุกไว้หนึ่งบาททำเงินหายนะ ก็คือการออมเงิน ออมเงินไว้หนึ่งบาทต่อวัน แล้วถ้าคุณทำได้ตลอดชีวิต ความร่ำรวยจะอยู่ในตัวคุณ แล้วใครก็ตามรวยขึ้นจากการออมหนึ่งบาท ส่งข้อความมาเล่าให้ผมฟังด้วยนะครับ ผมจะแสดงความยินดีด้วย ก็ขออวยพรทุกคนนะครับ วันนี้เคล็ดลับที่สำคัญ แล้วไม่มีใครมา confirm กับคุณเลยว่า ใครอยากร่ำรวยตลอดชีวิต เริ่มที่การออมเงินวันละหนึ่งบาท การออมเงินสำคัญมาก เพราะมันกำลังจะสร้างสันดานเศรษฐีให้กับคุณ รักทุกคนแล้วเจอกันไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับ
Don't know what, don't know what is real, no lie.